ตำบลแม่ใส อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองพะเยา มีพื้นที่ 4,395 ไร่ จำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 12 หมู่บ้าน 2,426 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 6,226 คน ตำบลแม่ใสมีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มติดกับกวานพะเยา มีแม่น้ำแม่ใสเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านสู่กวานพะเยา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร มีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญอันได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ แห่ไม้ค้ำสีต้นมหาโพธิ์ ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ประเพณีสลากภัต และประเพณีลอยกระทง ตำบลแม่ใสมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญคือ โบราณสถานบ้านร่องไฮ เป็นโบราณสถานที่เป็นชุมชนโบราณขนาดใหญ่ อยู่ริมกวานพะเยา และเป็นส่วนหนึ่งของวัดติโลกอารามในสมัยโบราณ สถานการณ์ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลแม่ใส มีจำนวนผู้สูงอายุ 1,531 คน คิดเป็นร้อยละ 31.7 ของประชากรทั้งหมดในพื้นที่ตำบลแม่ใส จากข้อมูลดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าตำบลแม่ใสได้เข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ ปัญหาที่พบในผู้สูงอายุตำบลแม่ใส จำแนกได้เป็น 3 กลุ่มคือ 1. กลุ่มติดสังคม พบว่ากลุ่มติดสังคมมีปัญหาบางส่วนในการดำรงชีวิตไม่เข้าเกณฑ์ 5 อ 2 ส และเริ่มเข้าสู่สังคมครอบครัวเดี่ยว 2. กลุ่มติดบ้านและกลุ่มติดเตียง พบว่าเริ่มมีภาวะโรคสมองเสื่อม อุบัติเหตุ ภาวะหกล้ม มีโรคประจำตัวและภาวะเครียด 3. ในกลุ่มติดเตียง พบว่าขาดคนดูแล ผู้ดูแลไม่ถูกวิธี มีโรคภาวะแทรกซ้อนเพิ่มมากขึ้น
สวัสดีเจ้า ชื่อสมรนักรอเจ้าเป็นข้าราชการบำนาญแล้วก็เป็นประธานCG ของตำบลแม่ใสเจ้า แล้วก็ รองประธานศูนย์หอมหักของตำบลแม่ใสเจ้า คนตำบลแม่ใสเฮานี่จะมีวิถีชีวิตในการเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่เจ้าเพราะพื้นที่ของเฮาโดยมากจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะ เกี่ยวกับการเกษตรนะเจ้ามันจะ ยังคนเฒ่าคนแก่หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมันจะมีสามารถปลูกผักกินเองได้ ยัง ข้าวนี่ก็บ่ต้องได้ไปซื้อหาเปิ้นจะทำการทำนาอยู่กันตลอดเจ้า อันนี้เป็นวิถีชีวิตส่วนใหญ่แล้วก็บางคนก็เป็นสลาพ่อง แต่โดยมากเนี่ยวิถีชีวิตก็คือเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่เจ้า สำหรับเรื่องของการเกี่ยวกับการทำงานกับผู้สูงอายุนี่คือเฮาเปรียบเทียบตัวเฮาก่อน ตัวแม่ก็คือยังเฮาสมัครเข้าไปเป็นCG เหียก่อนอบรม เขาบัดต้องอบรมเหียหมดต้องฮู้เรื่องก่อนอบรมจากCG แล้วก็แบ่งหน้าที่กันไปว่า คนนี้รับหน้าที่ไปดูแลผู้สูงอายุหมู่บ้านไหนของแม่สายมันมี12หมู่บ้านเนาะก็เลยเอาตัวเก่าเนี่ยเป็นตัวหลักไว้ก่อน จาก CG มาแล้ว ทีนี้พอดี ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิ่นมีการเปิดงานวิจัย สำหรับ นักบริบาลแหม ก็เลยสมัครเข้ามาเฮียนแหม เขาก็เลยมีการขับเคลื่อนอย่าง long term care เปิ่นก็มาประสานอย่างเฮามันก็เขาก็ต้องมีข้อมูลให้เปิ่นแล้วก็เลยมีการขับเคลื่อนในการดูแลผู้สูงอายุเจ้า ในจุดเนี่ยถ้าเขาสามารถช่วยเหลือ ผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง คือพัฒนาตัวเก่าขึ้นมาติดสังคมได้ก็จะเป็นบุญ แต่พอเปิ่นอยู่ในสังคมได้ยังมีความสุขนะจ๊ะ
สวัสดีเจ้าข้าเจ้านางนรุณีวิสุทธินันท์ ข้าราชการบำนาญเจ้าบ้านสันปะทอน บัดเดี๋ยวนี้ก็รับตำแหน่งประธานศูนย์ห้อมฮักตำบลแม่ใส และก็ประธานโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านสันปะทอนเจ้า ไปโรงเรียนเขาก็ไปอู้กันว่าเขาจะเนี่ยจะใดให้ชีวิตของผู้สูงอายุบ้านเขาเนี่ยมันมีคุณภาพนะเจ้าก็เลยว่าเขามาเปลี่ยนว่าเขาฮือเนี่ย ฮือพัฒนากายพัฒนาจิตเนี่ยให้ชีวิตบ้านเขามีความสุขเขาก็ตั้งโรงเรียนแล้วก็มี การนันทนาการแล้วก็การอู้กัน บางครั้งเขาก็ห่อเข้าไปกิน มีการออกกำลังกายเมื่อเจ้า แล้วก็ร้องเพลง โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านสันปะทอนมุ่งอย่างเดียวคือว่าให้เจ้าบ้านของเขามีความสุข สุขภาพดี
สวัสดีครับผมนพดลจำรัสนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญสาธารณสุขนะครับ แล้วก็เป็นประธาน วิสาหกิจชุมชน ด้านการบริบาลผู้สูงอายุตำบลแม่ใส สำหรับการทำงานในส่วนของ สังคมสูงวัยตำบลแม่ใสนะครับ ก็ได้ทำงานในลักษณะของการพัฒนาตำบลต้นแบบนะครับรองรับสังคมสูงวัยโดยเริ่มจากการพัฒนากลไก แล้วก็พัฒนาออกแบบแล้วก็ทดลอง ในส่วนการขับเคลื่อนเข้าสู่สังคมรองรับสังคมสูงวัยในมิติ การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ 4 มิตินะครับคณะทำงานเรามีทั้งหมด 3 คณะนะคณะแรกที่ดูแลเรื่องของรองรับสังคมสูงวัยก็คือคณะพชตก็คือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ก็มีคณะกรรมการบริหารวิชาการที่เราจะตั้งขึ้นใหม่ แล้วก็มีคณะกรรมการชมรมเดิมที่เป็นชมรมผู้สูงอายุอยู่แล้วทั้งระดับหมู่บ้านและตำบลก็มาเชื่อมบูรณาการกันนะครับผมสำหรับภาคีเครือข่ายที่ให้การช่วยเหลือเรานะครับนอกจาก คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลแม่ใสนะครับพชตตำบลแม่ใสแล้วก็มี องค์กรองค์การมหาส่วนตำบล แล้วก็หน่วยงานราชการของในพื้นที่นะครับ ก็มีหน่วยงานจากภายนอก เช่นสมาคมสร้างบ้านแปลงเมืองนะสร้างบ้านแปลงเมือง แล้วก็ สำนักงานสวัสดิภาพแห่งชาติสปสช แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับที่สนับสนุนในส่วนของ เป็นพี่เลี้ยงในกลไกการขับเคลื่อน ตามแนวภาคเหนือตอนบนนะขยายผลไปที่ตำบลในพื้นที่ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจ แล้วก็พื้นที่อำเภอตำบลแม่สุกอำเภอแม่ใจนะแล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาก็เป็น ไปที่ตำบลแม่ปืมซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายที่เราจะเข้าสู่ Age Friendly City นะฮะคือเมืองเป็นที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุนะครับ สำหรับการพัฒนาโดยรวมตำบลแม่ใสนะครับซึ่งตอนนี้เราเป็นตำบลต้นแบบด้านการดูแลผู้สูงอายุคุณภาพชีวิตดี4มิตินะครับก็เราเริ่มจากการพัฒนากลไก และก็ออกแบบและทดลองใช้ทดลองการขับเคลื่อนนะครับโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะโดยเฉพาะชมรมผู้สูงอายุและก็แกนนำในพื้นที่ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลนะครับก็ตอนนี้เราพัฒนาจากพื้นที่เดิมจากธรรมนูญสุขภาพเดิมประจำตำบลซึ่งประกาศตั้งแต่ปี 57 แล้วก็ ประกาศเป็นธรรมนูญรองรับสังคมสูงวัยตำบลแม่ใสเพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2566 ซึ่งตอนนี้ก็ มุ่งเป้าหมายที่ให้ผู้สูงอายุคุณภาพชีวิตดี4มิติเช่นกันครับผม